คุณผู้ชมครับการซ้อมล่าสุดของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเราก็เห็นนุอนุวัฒน์อินยินนะฮะกลับมาสวมใส่สตั๊ดได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าที่ศูนย์บาแซมโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับซึ่งเจ้าตัวก็หายจากการบาดเจ็บได้เร็วพอสมควรเช่นเดียวกับเจ้าบี้ชัยณรงค์ทาทองนะฮะที่ได้รับการผ่าตัดลักษณะเดียวกันซึ่งตอนนี้ก็กลับมาฟื้นฟูสภาพความฟิต กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้อย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ รวมไปถึงฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับแหมพัฒนาการ ในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยเร็วมากๆเลยล่ะครับ คาดว่าเป้าหมายของเจ้านิวในการช่วยสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฤดูกาลหน้าโดยการลงเล่นโดยไม่มีอาการบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเกินไปล่ะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นมีความมุ่งมั่นในการฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับน่าจะพร้อมรับใช้สโมสรกิเลนผยองของเราในช่วงต้นฤดูกาลหน้าหรือถ้าเร็วที่สุดก็เป็นปรีซีซั่นล่ะครับน่าจะเห็นเกมอุ่นเครื่องพวกเขาน่าจะลงมาช่วยทีมได้บ้างแล้วแหมการที่ทั้งคู่หายจากอาการบาดเจ็บก็เหมือนเราได้นักเตะเกรด A กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ ฤดูกาลที่แล้วนักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนประสบอาการบาดเจ็บมากมายเลยล่ะครับแม้กระทั่งเคลตันซินวาเองนะตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่ว่าเจ้าตัวนะฮะก็พยายามไต่ระดับความฟิตไต่ระดับอาการบาดเจ็บในเรื่องของการหักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วล่ะครับคิดว่าฤดูกาลหน้าถ้าทุกอย่างลงตัว SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราน่าจะมีโชคเข้าข้างในการไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนแต่เป้าหมายของเราก็คือเก็บ3คะแนนใน6นัดที่เหลือนี้ให้หมดนะฮะ แล้วเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าอันดับการยืนของสโมสรกิเลนผยองเมื่อจบฤดูกาลจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับสู้ๆครับ